สวัสดีครับปะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่ง ตะกันมื้อนี้ ตะกันเอาเบ็ดไปดักนกไว้ เพิ่นว่าสิพาไปยามว่าซั่นว่า ใส่ไว้สามหลังแต่เว็นพู้น นี่ก็บรรยากาศยามแลงครับห้าหกโมง สิได้บ่ได้ไปเบิ่งกัน แลงๆบรรยากาศดีเนาะพ่อเนาะ โอ้เสียงเขียดฮ้องพุ่น สิหมานบ่หมานเอาเบ็ดมาใส่ ผู้ใดบ่เคยเห็นว่าเอาเบ็ดใส่นก มื้อนี้พาเบิ่งนะครับเด้อ
มันก็ก่อน นกนอนเขาเขาใส่
ฮะ
เอ้ยถืออยู่ที่หลังมัน แต่หมมันนอนมันออกมันยามมันเขานอนมันจะไม่กินพอดี มันเข้าไปเยียง
อันนี้พ่อยามนะเอานี่ ครับ บรรยากาศนี่เป็นดอนครับนะครับนี่ ในนี้เป็นดอน ใส่เงียตั๊กแตนไว้ นี่มันนี่เป็นทุ่งนาวัน นกมันเริ่มเศร้ากินแล้วพ่อนี่ หาเขานอนเบิดแล้วนี่
มันถึงว่าเขาทำ
เออ เขานอนต้องคำแล้ว ฮะ โอ้ โอ้ เออ ตามไปครับตามไป ยังบ่ ใช่ละ
นี่เบ็ด
ฮะ
นี่เบ็ดโอ้นี่
เสียงยัง
อยู่แนวๆอยู่
ตั๊กแตนน่ะ ใส่เลยนี่
นี่
นี่ครับนี่มันใส่ไปมึงนี่ นี่ตั๊กแตนลงเวียดได้เนี่ย บ่ถึก หลังไม่ต่อ สามหลัง สีมาตั้งหลังบ่ งาม เฮ้ยเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว เสียงท่านนี่ อีกหลังหนึ่งอยู่ใส่ คอยเบิ่งก่อนดิ แม่นบ่
นี่จ้ะ เดี๋ยวมันเขาไม่
เดี๋ยวเอาดิ
นี่ล่ะ
ไว้ไหนพุ่นน่ะ เฮ้ยแป้นนี่วะแป้นน่ะ แป้นน่ะ ละนี่วะ
อันนี้
เฮ้ย
หมดตัวนี้
เฮ้ย อ๋อ โอ้บ่ถือครับนี่หลังหนึ่ง ห่วยสองวะฟ้าววะ
ไปห้องเว้ยเว้ยเว้ย ไปไปใส่มือใส่น้องพี่หรือ
โอ้จังแล้วเนาะ หลังหนึ่ง เอ้า มันพากันมากินบ่
นี่นะ
สิล่ะ อืม
ผูกไว้ใส่เลย
เด้
ก็เมียไปกินแล้ว
ร้อนบ่น่ะ ห้อยกินบ่น่ะ โอ้ บ่หมาน ฟ้าวครับ บ่ได้จักโต <laughs> บ่ได้จักโต เป็นว่า
เนี่ย
ฟาว
เนี่ยกินข้าวอย่างนี้
แห้ว ภาษาอังกฤษฟาวภาษาอีสานแห้ว อื่นพอแล้วสิได้มาหยำกับบักปาม เออหนามหนาม
มันก็แม่นเลยนะ
โอ้ยเสียดายเบ็ดเด้
มันก็เสียเสียดาย
มันก็ถือกินได้มันถือกินได้ นกก็หลายนี่คือบ่มากินวะเนาะ
นี่จังสิเป็นไทย
เฮ้ย
นี่สิ โอ้โห นี่สิ
โอ้ยุงหลายครับ อืม ไหน โอ้ ก็สิออกมาได้มืดครับข้างใน เป็นอันว่าแห้วครับบ่ได้ ประมาณดอก โอ้ยยุงกัดหู แต่ก่อนไอ้ หมองไฮนานี่แหละพ่อมาไต่กบเมื่อก่อนน่ะ นี่ไฮนานี่ นี่เนาะ มีกบมีเขียดหลายอย่างตัวก่อน ครับ มื้อนี้ สำหรับการยามรอบนี้กะ ผลออกมาว่าแห้วนะครับเด้อ สำหรับมื้อหน้า งวดหน้าสิได้บ่ได้กะ ลงคลิปอัปเดตให้เบิ่งใหม่สำหรับมื้อนี้กะขอบคุณครับ